สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ
มันขึ้นนั่งร้านแล้วของตัว
น้ำมันจะหนัก
อ๋อ เนี่ย
อันนี้ซ่อมหลังคาซ่อมฝ้า
ตลอดแนว ตรงนี้ตลอดแนว
ก็ไปข้างบนน่ะไปโป๊ะหรือยังไง
ใช่ครับต้องอุดครับ อุด
คือไม่ได้ว่านะความจริงถ้าเกิดเขาทำหลังคาดีตั้งแต่แรกแล้วไอ้รางน้ำเนี่ยมันไม่ต้องทำไง แต่อันนี้ก็คือก็ยังงงๆอยู่
ไม่เจ้าของเก่าเขาต่อเติมไว้อะใช่ไหมว่ามันต่อเติมอ่ะ มันเกี่ยวกับต่อเติมแล้ว
ตอนแรกก็คิดว่าเขาคงยังไม่ได้ตีฝ้าเขาทำแค่หลังคาข้างบนแล้วก็รางน้ำ แล้วก็คงแบบว่า โค้งตีฝ้า
เขาอุดไม่อยู่ข้างบนมันก็ไหลมาตามร่องกระเบื้องเลย เขาปูนอาจจะแบบเขาอาจจะแค่โปะไว้ไงเราไม่ได้กดให้มันเข้าไปอย่างเงี้ย ตลอดแนวพี่เนี่ยดูไม่เห็นแล้วเนี่ยแล้วแผ่นบนอ่ะไอ้ตรงรอย
เมื่อ2 วันนี้ไม่ตกเยอะอะแบบว่าโจ๊กลงมา
ปูนอุดเลยอ่ะ
แต่รอยตรงเนี้ยที่มันเยอะๆตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยเชื่อมรางน้ำ
เลย
รอยเชื่อมรางน้ำตรงเนี้ย
อ๋อฉันรู้แล้วว่าไอ้ที่เขามีไว้ทำไม
อะไรอย่างนี้รอยเชื่อมรางน้ำน่าจะเจอเห็นไหมพี่เห็นไหมเขาอุดไม่สนิท
เขารับตัวนี้ไง จากหลังคาไงเขารับอันนี้เป็นแรงรับ
อ๋อ เรารั่ว
ไม่ใช่ก็ที่ฉันบอกไงว่าถ้าเกิดเขาจะทำอย่างเงี้ยเขาตั้งเสาสักอันหนึ่ง
เออตัดนี้ดีกว่าทำขื่อนี่
แล้วตั้งเสาสักอันหนึ่งจะดีสักกว่า
เนี่ยยิ งแนบกันเนี่ยไปเลยจะดีกว่าเนี่ยแนบปูน
ก็ใช่ไงก็ฉันก็ยังงง
ใช่ครับ
แต่ทำเป็นขื่ออันนี้
ช่างที่เขาทำไว้เลยก็ยังงงๆอยู่ว่าเขาทำยังไง
จริงๆแล้วถ้าขึ้นใหม่ก็เอา ยิงเอาตั้งติดเลย
แต่ตัดออกได้นะแต่ว่าต้องเอา
เห็นปะเขาอุดไม่อยู่
ไม่ถ้าเต็งจะตัด
เออ
ต้องค้ำก่อน
เออเอาตัวเนี้ย
ค้ำแล้วตัดแล้วก็ตั้งเสา
มานาบตัดแล้วก็วางเพจรับตรงเนี้ยตวง
เขา เขาไปซ้อนอย่างนี้เขาไปซ้อนอย่างนี้มันก็รั่ว
ถ้าไม่ให้ มันโอเคนะ
งงไปหมดเลยหลังคา
ที่งงหมด
ช่าง
มันต้องทำหลังคาเข้าไปข้างใน แล้วไปทำชนเนี่ย
ความจริงก็ทำยื่นไปก็จบแล้ว
ใช่
ไม่ทำอะไรก็ไม่รู้หลายอย่าง
หลังคาตัวเนี้ยมันต้องอยู่ใต้นี้
อันนี้รู้ละ แล้วนี่รั่วปะ
ตรงนี้ไม่เห็นยังไม่เห็น
แล้วที่ร้ายกว่านั้นนะคือรางน้ำอ่ะ
อืม
วิ่งไปตรงนี้
อืม
สุดนี่และแทนที่แบบว่าท่อที่น้ำทิ้งอ่ะมันจะต้องไปอยู่หน้าบ้านดันทำท่ออยู่ตรงนี้
โอ้
แล้วก็ทำไอ้ท่อกลมๆอ่ะ อะไรนะขนานไปกับรางน้ำ
ผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมเขาเอาหลังคาไว้เหนือจั่ววะหลังคาต้องอยู่ต่ำกว่า
ก็งงอ่ะ
คืออันนี้เป้
ข้างในก็มีชุดหนึ่งครับ
นะ
ไม่เจ้าของแรกที่เขาทำไปดีที่เจ้าของ
ข้าง ในก็เป็นแบบข้างนู้นเลยครับข้างใน แต่ไม่รั่วนะครับข้างในตรงนี้
ก็ไม่รู้
รั่ว
ตรงนี้เหรอ
แล้วมันจะมีกั้นน่าจะมีจุดนู้นหน่อยป่ะ
ไม่รั่วไม่รั่วตรงนั้นน่าจะน้ำซึมจากที่บอกว่ารางน้ำ
ครับเพราะมันมีรางน้ำวิ่งไปอีกตัวนึงครับ มันเป็นเหมือนข้างนี้เลย
มีตรงไหนมีตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
นะครับมันทำเหมือนแบบนี้เลยครับ
เออก็เนี่ยก็ที่บอกอะตรงนี้มันจะมีท่อนะขนานไปกับรางน้ำอีกที
รองรับจั่ว จริงๆต้องทำต่ำ อยู่ใต้
เออ
หลังคา ไอ้เนี่ยตัวหลังคานี้ต้องอยู่ใต้นี้นะพี่นะ
แสดงว่าไอ้ตรงนี้น้ำมันย้อนแล้วมากองตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตรงนี้ก็ตก
เออตรงนี้มากองตรงนี้ ไอ้ตรงนั้นเป็นรางน้ำวิ่งไปใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเหมือนแบบนู้นเลยทำเหมือนกันเลย
ไม่ใช่ครับผมลองดูมันรั่วตรงนี้ตรงเนี้ยรั่วป่ะ
มันจะรั่วตรงนี้เดี๋ยวน้ำมันจะไม่ไงเห็นหยดป่ะ
ไม่รั่วตรงนี้น้ำมันวิ่งมา
แต่ตรงนู้นไม่รั่วใช่ไหม
ตรงนู้นไม่รั่ว
ตรงนู้นไม่รั่วพี่ไม่รั่วไม่รั่วไม่มีอะไรรั่วเลย
ดู
ไม่ตรงนู้นเดี๋ยวมันจะมีหยดไอ้ที่ตามรูฝ้านั่นไง
อ๋อนี่รั่วรางน้ำธรรมดา
เออเนี่ยรูฝ้าตรงนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันจะมีหยด มาหยดตรงนี้แต่ไม่รู้
มี ตรงนี้น่าจะเป็นสันมัน
แต่น้ำมันจะวิ่งมาตามท่อแต่ตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยว
ครับ
หยดตรงนี้หยด
รั่วรางน้ำ
ไอ้ตรงนี้รั่วรางน้ำครับ
รอยต่อ
เขาจอยไม่
ตรงนี้รั่วรางน้ำ
ไม่ใช่อย่างรู้
ข้างในก็เหมือนกันรางเดียวกันแบบเดียวกัน
ไม่รั่วนะตรงนี้
ไม่รั่วมันวิ่งตรงนี้วิ่งลงรางเลย
รั่วไหม
แต่อาจจะไอ้ตรงที่รั่วตรงนู้นน่าจะเป็น
ไอ้ตรงนี้มันต้องรั่วเนี่ยมันเป็นรูอย่างเงี้ย
ไหนพี่
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่น้ำมันจะหยด มันวิ่งมาตามเหล็กไงแล้วมาหยดตรงนี้ แต่ว่า
เจอแล้ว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 
มันรั่วตรงนู้นแต่ว่ามันวิ่งมาตามเหล็ก
ใช่ครับเพราะว่าเหล็ก
ในเหล็กมีน้ำอ่ะดูสิ
ตรงนี้น่าจะรั่ว ปลารั่วน็อต
ผมว่า
รู
น่าจะรั่วเลยเพราะมันเป็นรูเลย
ตัวเนี้ยไหลมาตาม น็อตกระเบื้องนะครับตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วน้ำมันจะวิ่งมานี่
อ๋อแสดงว่าน้ำมาตรงนี้แล้วก็ไหล
ใช่ครับ
ไปออกรางนี้
อันนี้ ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าตรงนี้มีราง
ครับ
ก็น่าจะมีรางวิ่งไปตรงไหน
มีรางครับมีรางแบบนู้นเลย รับเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้ก็หลังคาใหม่ก็อยู่สูงกว่าจั่ว ตรงนี้เจอแล้วพี่ตรงนี้รั่วรูน็อตนี่แหละ
เดี๋ยวอะไรมา
ตัวนึง นะพี่ลอง
รับแผ่นไหมรับแผ่นจากหน้ารับแผ่น
นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ตรงนี้แล้วตรงนี้มันจะหยดมาโดนคานกระเด็นตรงนี้นี่
ผมเห็นแล้วครับมันเป็น
มันจะมีตรงนี้แล้วก็ตรงเสาตรงนี้เราขึ้นไปดูลองขึ้นไปดูจับตรงเสามันจะชี้ขึ้นมา
อ๋อนี่มันรั่วเข้าในเหล็กครับ
นั่นแหละดูที่มันวิ่งมาจากตรงไหน
นั่นแหละมันวิ่งจากหลังคาแหละครับแล้วมันวิ่งเข้าไปในเหล็กมันรั่วครับ
เออ
ต้องอุดเหมือน ใช่ไหมพี่มันวิ่ง
ใช่ครับนี่เข้า
เหล็กมันชนหลังคา
เหล็กครับเข้าไปในเหล็กครับแล้วมันก็อยู่ อ๋อรั่ว
สามนู้นไล่อุดใหม่
อ๋อรั่วหลังคาด้วยหลังคาเปียกรั่วหลังคาด้วย
หลังคาพี่หลังคา ตรงนั้นหลังคาด้วย
รั่วหลังคาด้วย
หลังคา ตรงนั้นมีหลังคา
ใช่ แล้วแผ่นที่อะไรที่ว่ารั่ว
ไม่ได้เจ็บ
แอร์มาเรียบร้อย
เ
อย่างมันหลวมเลิศ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
นี่เป็นไง
เป็นแผ่นที่สาม
เห็นน้ำไหมครับ
ครับครับ
แล้วท่อ
เออเดี๋ยวไปดูท่อรางน้ำดีแบบว่า งงมากเลย
ล้างใช่ไหม
อืมเดี๋ยวแฟนไปส่งช่างเอา
โอ้
สองราง
เขาปลูกแผ่นนี้ไว้เฉยๆครับ
ใช่ไหมมีสองรางฮะ
สองรางครับ
ก็งงมากเลยอ่ะเหมือนเขาทำสองขยักหรือยังไง
น่าจะเป็นสองตัวแยกออกมา
ทำหลายทีหลายเจ้าหรือยังไง
ตรงไหนฮะ ตรงล่างเนี่ย
ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นของรางในห้องเนี้ยส่วนตัวนี้น่าจะเป็นของ ราง นั้นวิ่งมานี่ปุ๊บอันนี้เนี่ย ไอ้ตัวงอนะพี่น่าจะเป็นของชุดในห้อง
ปีนบันไดดูเดี๋ยวยังไงก็ต้องขึ้นก็เห็นอยู่แล้วแหละแต่ทีเนี้ยก็งงว่า รางน้ำมาแทนที่เขาจะทำยาวมา นึกออกว่า
ครับ
เออแล้วก็มาลงตรงนี้เขากลับว่าไอ้ท่อเนี่ยเอาไปต่อกับรางตรงนู้น
ใช่ครับ
งง
วันนี้เขาน่าจะใช้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนั่นยิงไว้ครับ น้ำมันเลยเวลานั่น
เนี่ยนี่เห็นรางนี้ป่ะ
ครับ
ทำไมเขาไม่มาทำทิ้งตรงนี้ มันเปลืองท่อไง
จริงๆเขาก็ต้อง
ใช่ไหมล่ะงงอ่ะ
เออเดี๋ยวช่างอันเปลี่ยนหลังคาไม่ได้แผ่นที่เรา เรื่องนั้น ไอ้หลังคามันจะเป็นที่แผ่น อืม
ธนาคาร
ซ่อมหลังคาก่อนแบบว่าหลังคาแล้วก็เทสชัวร์ๆแล้วค่อยซ่อมฝ้า
รู้แล้วมันตรงนั้นมันอยู่แผ่นเดียวมีช่างเข้ามา โอ้ยดีกว่า แต่จะต้องไปเอาที่บ้านที่บ้านมี
ที่บ้านก็แตกมั้ง
ไม่แตกมันไม่แตกนะแสดงว่าแมวแบบนี้มันไม่แตก แสดงว่า แมวมันอยู่ใส่หลังคาของแตก แผ่นมันก็แตกอยู่แผ่นนึง
อ๋อ
ไม่น่าจะได้
แสดงว่าตรงนี้ที่มันเปียกเขาว่า มันล้นราง
ตรงนี้เลย นี่แล้วก็ตัด
แต่แมวทำหลังคาแตก
ผมไม่ได้ซื้อไป เปลี่ยนเลย
เดินมา
สีก็เยอะแล้วนี่หลังคา มีท่อน้ำทำใหม่นี่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวซ่อม นี่มาต่อตรงนี้ใหม่นี่ที่ทาสีทับไปแล้ว
เอา
พี่สาวเจ๊ตัวมันเริ่มเลย
ว้าว
บันได
ครับ
เห็นแขนน่าจะได้ผ่าตัด
ผมขึ้นทางนี้ว่าผม
นี่ง่ายกว่า
มันสูง
นี่เดี๋ยวเดินไต่มั้งไง
เอาบันไดมาต่อดีกว่า
นี่มีบันได
บันไดดีกว่ามั้งผม
เออบันไดขึ้นไม่ได้หรอก
บันไดเนี่ยเอาไหมบันไดไม้เนี่ย
ค่อยแข็งแรงนะ
ผม
แล้วก็แข็งแรงนะไอเนี่ย
มันแข็งแรงนะ
เดี๋ยวจะตกลงมา
เออมันไม่ได้มันสูงต้องขย่งขึ้น
ลุกมานี่ตากแดด
ให้มันมีบันไดไม้ที่บ้านไงสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ เดี๋ยวขึ้นทางนี้ผม
เออมันมีสายฟงสายไฟ
เอาชัวร์ๆเดี๋ยวไปนั่นเหยียบเพื่อนแตก
ไหนแตกมาแมวตัวไหน
เหนียวนี่แหละช่างมัน
ตัวไหนมันเยอะนะ
ของมึงเลย
ลื่นแน่นอน
อยู่บ้าน
ลูก ก็มันโซนกูบอกแล้วมันจะไม่รู้เลยก็แมวมัน
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูว่าต้องซื้ออะไรบ้างครับ
อ๋อเขามีบันไดมาเออมีบันไดอยู่
เขามีช่องเขามีเขามี
ไม่โอเคมานั่นเห็นเอาบันไดมานี่บันไดไม้สูงสูงที่พับครึ่ง
นั่นไงบันไดไม้ก็มีอ่ะเอาดินั่นน่ะ
อย่างดีเลย
นั่นไงมีนั่นไงแปลดิแปลดิ
เออ
นี่ไอ้
ช่างมีบันไดไม้อ่ะแปลไม้ที่บ้านอ่ะ
หลังคาที่บ้านที่ไม่มีมันมี
ไม่เป็นไรครับ
มันสูงปีนถึงเลย
มันล้าวนะไอ้ที่เก็บมาเนี่ยที่เก็บมาจาก
มันสูงนะ
บล็อกอะ
ขึ้นได้ก็ไม่เป็นไร
ล้าวนะแล้วล้าวผมบอก เอามาไหนแหละบันได เอาตุ๊กมาไหนบันไดอยู่ตรงไหน
ทางเขาเปิดน้ำตลอดแหละตะไคร่
โซนบอกแล้วมันเรื่องเยอะเข้าบ้าน
เดินได้ไหม
อ๋อแล้วมันเอาบันไดละอยู่ตรงไอ้เนี่ยนะวินนะแต่เราก็เห็นละ
ผมไม่ได้ผมจะมา
ดูเดี๋ยวกูจะเข้าซูมนิดนึงอ่ะเอาเดี๋ยวว่ามันรู้มันหยุดไหมล่ะ
คู่เลย
เข้ามา
แต่น่าจะไล่อีก
เนี่ย เห็นป้าข้างข้างข้างอ่ะน่ะน่ะโอเคมันใส่ซาเล้งเมื่อวานไม่ไปทำงาน
บันไดลิง
เออนั่นใช่
ตัดหญ้าดิ
ไปนะ
ว่าเห็นบอกมันหยุดอยู่
สายก็ค่อยๆ
เสียงดังหน่อยนะคะ
อ๋อไม่มีคนดูค่ะ
เสียงดังหน่อย
ลื่นนะลื่นนะ
ช่วงแบบกำลังซ่อม
เนี่ยบันไดนี่ดิ
เออเนี่ยแข็งแรง
ไม่ชอบกัน
เมื่อวานแฟนก็ช่วยสตาร์ทรถให้รถกูไม่ติดเมื่อวานนี้ แฟน
ถึงร้านอะไรนี้5,000ก็เป็นไป
สองแปด
อันนี้เช่าอยู่ซื้อค่ะ เออซื้อค่ะ ไม่รู้คุณตุ๊กจะย้ายมาเปล่า
เข้ามาซื้อ30 เดี๋ยวว่ามันไม่ราคาเลย แต่มัน
ซื้อ 4,000นี่5,000ก็เป็นไปเพราะนี่มันที่จอดรถ
ได้เลย
ใช่ไหมว่าตัวนั้น
ทำงานที่ไหนคะเนี่ย
ดังหน่อยนะน้องแบบเกรงใจเหมือนกัน
เอาเหรอ
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง
ทำอะไรอยู่ร้านไปด้วย
อ๋อ อะไร ร้าน ลาด
โอ้
เขมราชอ๋อลาดเขมราชไปที่เดียวกับ ไอ้พวกอะไรวะพวกสาวลาวอ่ะ
อันนี้เขามีบ้านเช่าที่กิโลห้าไงลูกน้องเช่าที่บ้านเขาไง
แต่ไม่รู้อยู่ร้านเดียวกันหรือเปล่าชื่อร้านเขมราชเหรอ
เขมราชที่เป็นเพิงปะก่อนขึ้นตึกปะ
ใช่ มันมีสองสาขาอันนี้สาขาสองอยู่ตรงไอ้หน้าคุ้งสมุทร
ไม่แล้วที่กิโลห้าตรงไหนมันมีไม่รู้เลย
อยู่ตรงไอ้ตรงข้ามไอ้หน้าสนามกีฬา
อ๋อที่มันเป็นเพิงนะ
ใช่ใช่
ขายดีแล้วนั้นน่ะอาหารเยอะ
ขายดีอยู่ใช่ แต่คนอีสานไปกิน
เออ
เออ
อร่อยด้วย
ใช่ที่เดียวก็เปล่ากับสาวลาว
น่าจะใช่อยู่มั้งเพราะว่ามีสาวลาวอยู่สามคน
เออ
เชื่อหวานแล้วก็
โมได้บ้าง แล้วก็
ก็ถ้ามาอยู่ตรงกิโลห้าก็อยู่บ้านที่ไหน
สาวเขาทำห้องแถวไว้ไงเช่าบ้านตรงสาวอยู่
ห้องแถวห้องแถวปลูกใหม่อ่ะ
ไม่หวานนะ
นะ พี่ไม่ค่อยรู้จักชื่อมันอะแต่เรียกมันในน้องน้องไม่ค่อยรู้จักชื่อ
ไอ้คนผมแดงๆหน่อยใช่ไหม